ดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ขวัญนะคะ ก็ได้นี่นะคะปลาร้าค่ะเพื่อนๆค่ะปลาร้ามาจาก ญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เรามีปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองนะคะมาชิมกันนะว่าปลาร้าญี่ปุ่นกับปลาร้าไทยรสชาติเหมือนกันไหมนะคะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ มาดูค่ะว่าข้างในมีอะไรมั่งนะคะ ปลาร้าญี่ปุ่นที่เพื่อนๆ FC นะคะส่งมาให้นะคะ นี่ก็เป็นการเปิดครั้งแรกนะคะ จะเป็นลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นปลาหมึกเนาะปลามันเป็นปลาหมึก นี่นะคะปลาหมึกเป็นท่อนๆนี่เราก็จะลองยำกันดูนะคะเขาบอกว่าลองตัวนี้เป็นสูตร ค่อนข้างสูตรเค็มนะคะเดี๋ยวจะลองทำนิดหน่อยนะคะเพราะไม่เคยกิน นะคะก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เป็นเหมือนปลาหมึกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะไม่เหมือนปลาร้าบ้านเรานะคะเป็นเหมือนปลาหมึกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ
ก็เรียกปลาหมึกปลาหมึกฮะ
โน่นเขาทำปลาร้าจากญี่ปุ่น
หมึกฮะ
ไหนเดี๋ยวก่อน
ปลาร้าจากปลาหมึก
กลิ่นไม่ได้เหม็นเหมือนปลาร้าไทยนะคะออกหอมหอมกลิ่นปลาหมึก ไม่มีความเหม็นอะไรเลยไม่เหมือนปลาร้าไทยเลย ไม่มี แล้วก็ นี่ ก็คือปลาหมึกเนี่ยแหละค่ะแต่กลิ่นหอมนะ หอมกลิ่นปลาหมึกเฉยๆไม่มีอะไรเลยแล้วก็นี่ค่ะส่วนประกอบเขาบอกให้ขวัญว่าเวลากินให้ทำอย่างนี้
มีอะไรบ้าง
ตะไคร้
ตะไคร้ซอย
ซอย ลงไปเลยหอมแดง เขาบอกว่าอันนี้เป็นสไตล์คนไทยที่ญี่ปุ่นเขากินกันแล้วแซ่บ ก็พริกน้อยๆนะไม่ต้องใส่เยอะ กลัวเผ็ดตะไคร้เยอะๆหน่อย นี่ แล้วก็ตามด้วยมะนาว บีบมะนาวใส่นิดหน่อย มะนาวนิดหน่อย แล้วก็คนเลย คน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 
มันทำอย่างนี้ก็เหมือนมันสไตล์คล้ายๆทำปลาจ่อมบ้านเราหรือเปล่านะ
ไม่รู้อ่ะเขากินกันเขาเห็นเขาทำเขาสอนขวัญดูแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำอย่างเงี้ยแหละ
คล้ายๆ มันจะเป็น น่าจะเป็นปลาจ่อมนะ หรือว่าเป็น
บอกว่าคนไทยที่ญี่ปุ่นเขากินกันอย่างเงี้ยแล้วก็ลองชิมดู
ปลาร้า ปลาร้า
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่จะกิน ขอใส่ผักหน่อยนึงถ้าเกิดแบบ
ปลาร้าญี่ปุ่นนะครับ
เราต้องกินนัวๆก่อนนะ เค็ม เขาบอกว่าสูตรนี้เค็ม เค็มจริง
เป็นสูตรเค็มนะ
ๆเขาบอกว่าเค็ม
ก็อาจจะต้องมีกินข้าว
เอาลองคลุกกับข้าว แต่เนื้อปลาหมึกหวานนะป๊าป๊า น้ำเค็ม โอ้ย อืม อืม กินกับข้าวโอเคอะ
นี่ก็ผักสลัดปลอดสารของเรานะครับ
แต่ไม่ควรว่าโอสุดอะ ต้องใส่แบบใส่เครื่องให้ครบนะพวกพริกพวกอะไร อ๋อมัน พอใส่ครบๆมันก็ ซีดๆเดี๋ยว อืม อืม แบบ อืม อร่อย อร่อยอร่อย อร่อยเลย เผ็ดดิ ผมว่าแซ่บแบบ จัดจ้านเนี่ย
กำเมืองกำเมือง
เหมาะ เหมาะขนาดเลย ยำฮาญี่ปุ่น ยำฮาญี่ปุ่น
เนื้อปลาหมึกมันเป็นรสชาติเหนียวไหมหรือว่ารสชาติ
เหมือนเรากินปลาหมึกมี
มีเค็มอย่างเดียว
ออกบางชิ้นก็ออกหวานหน่อย มีความหวานของเนื้อปลาหมึกด้วยไม่ได้เค็ม เนื้อเค็มมากแต่มันที่มันเค็มมันจะเป็นเค็มน้ำมันมากกว่า ก็ไม่น่ากลัว เท่าปลาร้าไทย คือพูดตรงๆนะ ปลาร้าไทยน่ากลัวกว่า กินข้าวนะกินข้าว โอ้ให้พ่อโทรมาชิม
มาครับ ปลาร้าญี่ปุ่น
เพียวๆคำแรกต้องเพียวก่อน
ด้วย เครื่อง
คำแรกต้องเพียว
มีความเค็ม
เค็มนะ
มากๆ
เขาบอกว่านี่เป็นสูตรเค็ม
เหมือนปลาจ่อมบ้านเราเลย
ไม่แต่บางตัวมันก็ออกหวานแปลงแต่มันบางตัวบางชิ้นที่ซื้อ
ครับใครเคยกินปลาจ่อมนี่ต้องเนี่ย รสชาติคล้ายๆกันเลย ต้องกินกับข้าวไหม
กินกับข้าวพอดีแล้วก็ตามด้วยผัก
เค็ม สลัดนะ
แมงวัน <laughs> แมงวันได้กินปลาร้า นี่นี่นี่อินเสิร์ตให้ดูใกล้ๆ
Japanese anchovy
Taste anchovy Japanese
Yummy
and อ่าฮะ This is a material octopus
แมงวันเยอะ ได้กลิ่นปลาร้านะแมงวัน
Is with vegetable yummy
โอเค
Delicious
ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆหน่อย
หนูว่าเวลาเรากัดโดนพริกอะแล้วพริกมันจะแบบ มันก็จะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเค็ม นะ
นะออกเค็มเค็มหน่อยเนาะแล้วก็เทสให้เขาแล้วนะ
น่าจะเป็น เค็ม
นี่ก็คือ FC เขาส่งมาให้นะคะ
เค็มนำ
จากญี่ปุ่นนะคะก็ เราก็มาชิมก็ถามหลายครั้งแล้วว่าเขาส่งมาได้เป็นกี่เดือนแล้วเนี่ยเป็นเดือนกว่า2 เดือนแล้วมั้งเราก็เก็บไว้ในเขาสั่งว่าให้เก็บไว้ในตู้เย็นเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็ไม่ได้เอาออกมาชิมสักทีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่โอเคเลยอะเวลาหิวเวลาอะไรแบบ นะก็เอา
ง่ายๆนะครับ
ง่ายๆเก็บมากินง่ายๆ
แบบเร่งด่วน
บ้านเราอะน้ำแมงวันเยอะ
นะ
หน่อย
มันต้องปิดก่อน
ปิดก่อน
มันได้กลิ่นนะ
บอกว่าเหลือ
ปลาร้า
ถ้าเหลือเนี่ยก็ให้เอาเก็บไว้นะคะในตู้เย็นนะคะ กินกับข้าวสวยนะคะ อร่อย เมนูนี้ ต้องกินกับตะเกียบนะคะถึงจะอร่อย
โอเคครับ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ลาไปกับปลาร้านะคะ ปลาร้าญี่ปุ่น